เจอกู
Push Push
กูเป็นตัวตึงนอนๆมึงเจอการโจมตีชั่วอึดใจ เอ้ยตีแล้วเหรอ
โอ้ย อ้าวชิบหายแล้วเจ็ดเจ็ด
เอ้ยโดนเจ็ตไอสัตว์
ไอ้เหี้ยเปิดกล่องอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
กูเดือมอยู่กูเดือมอยู่ เออ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ลุกไกลโอ้โหทีเดียวตาย
ไอเจ็ตโอ้ยเจ็ตมันหนีมาข้างบนก่อนโอ้ยอ่อน <laughs> เบื่อตาย
แบบเอ้ยมีกล่องด้วยเลย
คุณบอกคุณจะตายแต่ผมมาตายแล้ว ไม่ตายแล้วเจ็ตเลือดมันโลเหี้ยๆเลย
เออโอ้โหโดนหัวตาย
แล้วทำไมมีวิชด้วยเนี่ย ตายหาอะไรเนี่ย มันดรอปอะไรเพชรมั้ง
โอ้ย ก็เป็นนาฬิกา
ดรอปนาฬิกาตามมาแล้วสุดโหด ไม่ได้อะไรเลย
โอ้โหชาร์จใช่ไหม
เนี่ยอันนี้น่าจะของแบบหมดเลยปะ
จะหมวกไม่ได้ชาร์จมาเนี่ย โอ้ยอะไรไม่รู้เต็มตอนนั้นวิชั่นกูไปไหนวะเนี่ย มีทอสปากวะเนี่ย
ไม่บอกไม่มี กูหาเขายังหาไม่เจอเลยตอนนี้ ข้างล่างตรงที่ยืนอยู่เนี่ยไม่มีเหมืองเลยเหี้ย
ก็มีหมูไปอยู่ในนั้นด้วย
กูไม่รู้ด้วยความสุดโหด เฮ้ยลงไปแล้วมันเดือนแล้ว อ๋อมันเช้าอยู่นี่ไม่โดนเหี้ยนะ เป็นตัวปลาโง่ไอ้ทำเหี้ยไม่ได้ อุ้ยเหี้ย มีแมงมุมระดับพิเศษมาด้วย ตายหาไปแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ย360โนสโคปกูเฮ้ย มึงอยู่ไหนกันนี่
ข้างหลัง
โอ้ยสัตว์มันเริ่มจากล่างกูไปข้างบนคนแรกเลยนั่น ไอสัตว์ ของกูกระจาย
ตาเสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย เซ็งว่ะ ทำใจอะ เดินแยกอยู่คนเดียวอะกูโดนทุกอย่างเลยอาวุธกูนะมันถืออาวุธกูอยู่ค้างด้วย
เออ
ข้างๆไอ้ตัวเหี้ยนั่นแหละมันฆ่ากูฆ่ามันด้วยกูตายอีกแล้วสัตว์เอ้ย
เออ เออ
มันต้องตายกี่รอบถึงจะพอใจเหี้ย เอ้า ซันเกเสือ
อ้าวโดนระยะดา
ปาดหัวกูขาดไปเลยเฮีย
อยู่ใกล้ไป
ไอ้เจ๊ก็ตายเหรอวะทำไมกูเห็นมันมีอะไรเนี่ย มันมีคาวอีกอันหนึ่งเหรอ
ฆ่า ฆ่าตัวใหญ่ได้ป่ะนี่ไงได้ข่าวได้ข่าวเรา
เออได้คาวไอ้เจ๊เหรอมัน drop เหรอ เฮ้ยงั้นกูต้องใส่ละสะโทนเลย
เนี่ยของใคร
ของกู อันเดอร์คาวอ่ะใครจะไปใส่อ่ะไปใส่ก่อนก็ได้
เก็บกูเก็บไปแล้วกูเก็บไปแล้ว
โอ้ยเฮีย โอ้ยติดไบเนตด้วยเฮียกูตายอีกแล้ว
โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวกูเก็บ
กูตายเป็นว่าเล่นเลยเฮียเอ้ยโอ้เกมเอาเกมค้างยาวเลยทีนี้ เอาเฮียนี่เป็นเฮียอะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเหี้ยทับโอ้ยเดินมาเจอกู
กูเดินมั่วอยู่เฮียไม่เฮียอะไรเต็มไปหมดเลย กูหาของกูไม่เจอไอ้เจ๊ไอ้นี่มันตัวอ๋อ
ลงล่าง
ไอ้เฮียนกไอ้เฮียเจ็ตกูตกใจหมดไอ้เฮียเมื่อกี้ตัวมันบัก อ้าวมี skeleton หลงทางมากูเจ็บเลย ห่วย กูไม่มีที่นอนไอ้เหี้ยที่นอนอยู่ข้างใน กูตัวขาดไอ้เหี้ย นอนอยู่ข้างในมี skeleton มองอยู่ ยังไงวะสัตว์ยังไงวะยังไงวะ ตามเดือดเลยเหี้ยเอ้ย
กูเองเลย
มีตัวไม้อะ
เปิดไป
กดนอนเลยกูทำเหี้ยไม่ได้แล้ว ข่วยอาวุธกูอยู่ข้างล่างไปหา นี่ได้อาวุธอะไรอะ นี่ ชุดเครื่องนอนของกู
กำลัง
อาหาร หมดแล้วมั้งไอ้เหี้ยไม่มีแล้ว ชุดเครื่องนอนราคาแพง เหี้ยทำไม raptor มัน ติดเอ้า อะไรวะ ครับอะไรวะ พม่างงอ่ะกูเพิ่งเดินขึ้นมาแล้วกูตายจากอะไรวะ
เดลต้านี่ยิงจากข้างบนป่ะ
ยิงจากตรงนี้นี่แหละไอสัตว์ เล่นแม่งไอ้เหี้ย
จะดันเอาอะไร
ไอ้เหี้ยกูพม่างงละอะไรวะ
เอ้ยจะตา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 ย โอ้หัวแดงไอ้สัส เออ
7.1 6.5
เอ๊ะทำไมคือกูตีไม่โดนเนี่ย
เป็นเหมือนกูอะ ปักกะปิ ก็คอมกูเริ่มร้อนแล้วอ่ะมันเล่นต่อแล้วมันใจแหลกไปหน่อยไม่หน่อยอ่ะมากเลย
โอ้เชี่ย
กูเข้าไปไม่ได้อะเดี๋ยวกูโดนปาดหัวแตก เออกูช่วยตีเหรอ
เฮ้ยลงไป
กูช่วยตีเหรอ อ้าวตีโดน raptor เลย raptor มันโคตรเกะกะเลยตรงอะ มันยิงจากข้างบน ไม่มันยิงจากตรงนี้
แม่งเคยมันติด raptor
เออกูบอกแล้ว
โอ้
raptor มันโคตรเกะกะเลยเฮีย ไอ้แป๊บมัน160
เออโอ้
no scope ใส่ โอ้ยมันมาอีกแล้ว ต้องการฮีนใครมีฮีนไหม หัวจะแตกแล้ว
โอ้มีตัวพิเศษด้วย
หัวจะแตกไรนาวแล้ว
พิเศษบนหัวมึงอะ
เอ้าอะไรอ่ะ อะไรวะเฮียกูอย่างงงเลยสัตว์กูเลอะ ซอมบี้ตรงไหนวะไอ้เหี้ยมึงตีไกลขนาดเลยเหรอกูเริ่ม เมื่อวานละ เดี๋ยวกู
มีตัวสิงกำแพงอะเราว่า
จะเตรียมของครบเซ็ตเล่นแม่งเลยสัตว์ กูยืนอยู่เฉยๆกูโดนตีได้ไงวะ ธนูฟรีหยิบเลย unbreaking 1มาดิสัตว์ เอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดกล่อง กูโดนไม่หยุดเลยวะเฮ้ย เอ้ยกูไม่ได้จะกองมันค้าง
เอา เออ
มันร้อนแล้วคอมเริ่มร้อน
ทางเข้าไปได้ปะ
ความค้างเริ่มมา ไม่ไหวว่ะเฮียเลือดโลชิบหายเลยกู เออตาย
เจ็ดเจ็ดต้องมา
ปวดหัวเลยเฮีย ตายอีดิชั่นเนี้ย กูพกอาวุธติดตัวไปเลยสัตว์
พานะแค่ไหน เออ
มึงปิดข้างบนได้ไหม มีใครมีบล็อกไหมไปปิดข้างบน
ไม่มีหรอก
ไอ้เหี้ยกู teleport กลับไปกลับมาไม่หยุดเลยอะ อยู่ๆมันก็ลงมาทุบกูอะ โอ้โหนี่ไงสัตว์เต็มหน้ากูเลยเหี้ย
ตก
แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยทำไมกูไม่ถือของปัญญาอ่อน
ไปดูตรงเนี้ยไปดูตรงเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยว่าแต่อาวุธเหล็กไปไหนไว้อะหายไปไหนวะ
โอ้ยคานาติแพรรี่
นี่ไงของกู นี่เจอแล้ว มีผีอยู่ข้างนอกด้วยอะ
เราขึ้นมาหลายชั้นเราขึ้นมาสองชั้นเอง
แล้วขึ้นมานิดเดียวเองแต่กูตายไม่หยุดเลยเหี้ยทริงเหี้ยเสียงเฟี้ยวมาก
โอ้ โอ้โอ้ย
โอ้ยแมงมุมไอ้เหี้ยตีก็ยากไอ้สัส
อ้อปะ ไปแล้วเผลอเล่นเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเหี้ยตีไอ้เหี้ยแปม
โอ้ โอ้ติดไฟกูติดไฟโอ้
มันมั่วบ้านงานไอ้เหี้ยโอ้ยกูรู้ อย่างมั่วเลยสัตว์ แม่ง
โอ้โหตัวพิเศษไอ้เหี้ยอ๋อ
เอ้ยตัวชิงไปเลยอะเดี๋ยวกูฮิวก่อนเดี๋ยวไป
สวัสดีนะฮังเกอร์ เหี้ยกูตีไม่ได้โอเคลบ เยอะมากเลย
มาละ you are my special you are my little special เว้ย
ต่อไปได้คลายแล้ว
เอ้ยกูเก็บดิ เก็บแล้วกูก็มาใส่หัวไง
ดอกเอนเดอร์
มีแมงมุมระดับพิเศษด้วยอะ เฮ้ยเอ้ยวาร์ปเลย Ender Cloud ทำงาน Activate Ender Cloud Activate
โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ย เออ
แล้วกูกำลังขึ้นไปบินนา โอ้ยบินนา
ยาจะหมดแล้ว
ใช่แล้วมันก็มืดแล้วด้วย จะนอนเลยไหม เนื้อไก่ยังไงวะ
โอ้
มีของโหดอยู่ข้างบนกูบอกให้ โอ้ย ออกเลยแม่งทากวักออกเลย กูก็เดินใหม่ดิอย่างงี้ เฮ้ยเฮียสู้ไปสู้มานะขวดแก้วน้ำกูหายไปไหนวะเฮียจบละ อุ้ยเฮีย กลับไปนอน
เอาไปนอนไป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 
เออไปนอนไปถอยถอยถอย
ที่
อ้อย เออกูมีเตียงสี่เตียงเลย
เสื้อเพชรด้วยโอ้ยมีแหวนด้วยโอ้โห มีเอชาเอ็มเออ
โอ้ย เฮ้ยกระสุน flare gun เต็มเลยเอาไปยิงเลย
มี flare gun อยู่ไหม
หยิบออกเลย เอ้ยไหน flare gun อะเอามาดิ เออเออ
ไปได้ไปได้ไป
Enderman กู Enderman กู Enderman กูมันเป็น Enderman ใจดี มันจะมืดปะวะ ก็ไม่เห็นมีเหี้ยเลยนะ มันมี damage เป็นใน flare gun
เอาของไปเก็บก่อนแล้วกัน
อ้าว โอ้ยไอ้เหี้ยมันติดไฟอ่ะ flare gun ร้ายแรงเงี้ย ยากลับบ้านเนี่ย อะไรมันจะรีบตีแล้วกลับบ้านอ่ะ Teleport on order player อีกอันหนึ่งอ่ะ เอาให้แป๊บอ่ะ แต่ที่สวรรค์คือกูยิงกระสุน flare gun เล่นแล้วมันมี element ไฟเกิด แล้วไฟไม่ก็ไหม้ด้วย อันนี้ฮา
ปัญหาเราจะสู้บอล
ก็ตีตีตี <laughs> ต้องบอกว่าตีตีตี
ทำยังไงสู้ยังไงสู้ไม่เป็นนะกูเดินเข้าไปตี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 
มีถังไหมมี แต่ไม่มีอะไรนะถังอ่ะเป็นถังเฉยๆอ่ะ bucket จะเอามาตักน้ำ
ไป
งั้นก็ ไม่มีน้ำแถวนี้ดิ ต้องไปตักน้ำแล้วก็แบบว่าขึ้นมา เนี่ยเดี๋ยวบอสโผล่มาก็ยิงปืนไฟรัวๆยิงปืนเฮี้ยนี่รัวๆบอสตายห่า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครไปทำอะไรเนี่ยโอ้ยมันลม
ไม่มีใครทำอะไรเลยกูยืนเฉยๆของกูแม่งอยู่ๆแม่งวาร์ปลงมาล่างข้างล่างเลย
เอลิเมนต์ลม ไกลหมดเลย
ขึ้นมา นัวพร้อมกันแป๊บนึงดิกำลังขึ้นไป เมื่อกี้มันใส่ Ender Crown กูว่าอยู่ทำไมเกรดมันลดเนี่ยมัน Ender Crown มันไม่ชอบมันไม่ถูกใจสิ่งนี้ มันกดโกรธ ยื้อ พวกมึงอยู่ข้างบนสุดปะเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย
บนสุดใช่ไหมไม่ทำอะไรใช่ไหม ใส่ Ender Crown แป๊บนึง เรียบร้อยแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว ยิง flare gun ใส่แล้วสุดโหด โอ้ โอ้
โอ้ โห
โอ้ยมาตีของกูแตกโอ้ โอ้
ของคนร้อน เอาไม่ตีอ่ะ
โอ้ย
ของกูหายหมดแน่
มึงบอกมันไม่ตีกูโดนตีเลยอ่ะเอากูล่วง
โอ้ โอ้ ได้แม่งโดนระเบิดตายแล้ว
กูติดน้ำตาย เหี้ย ทีพีลาวะ
อ้าวหายหมด
ทีพีลาวะ มันกลับไปได้อยู่นะมันกลับไปได้อยู่นะทำ return scroll ได้อยู่ถ้ามี Ender Pearl แล้วก็กระดาษแล้วก็เนื้อซอมบี้ กูตกตายตรงนี้
เออเออเออติดไป
อันนี้ศพไอ้เจ็ดเลยอ่ะ กูช่วยตี
เออไป
อันนี้ได้จะศพไอ้เจ็ดรุ่นนี้
หาดาบไปมากกว่า เออต่อยเจ๊ไม่อยากคิดเข้าสตรัง
เอ้ย เอ้ยไหนที่ขุดมันขุดแย่งกูบ่อยเลยขุดมันดีวะ
ห้าศพไอเจเนี่ย
เฮ้ยขุดมันดีสุดๆไปเลยนี่หว่าไอ้เจ็ดเราไม่ได้ไอ้เจ็ดออกไงวะ
โอเค เฮ้ยบอสมันมองเราอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยโอเดเรเจอกูแน่เฮีย ไปอะไปด้วยความแค้น
เดี๋ยว
เอาลบโลกกู
หลัง ปานูก็หาย อีซี่ด้วยไอ้เหี้ย
กูกำลังตามมันไปด้วยความแค้นอยู่เนี่ยเอ้ยไอ้
จริงคืออะไร
เจนมันตายตรงน้ำนี่หว่าคอนโบอยู่กู เข้าใจแล้วขอใช้ก่อนละกัน คอสโบชูโตเอายังไม่ดู <laughs> ส่งไปเจนเนี่ย อ๋อมันเป็นบอสแบบพิเศษด้วยเว้ยอย่ายิงมันอ้าว เดี๋ยวไปยิงของ ไอ้เหี้ยเจ๊ปกป้องเหรอมันเป็นโกเรมมึงจะไปปกป้องมันทำไม
โอ้ยมีเศษซากของแม่งตกยับเลยอะ เพื่อแม่งบินไปตรงนู้น
ถ้ามึงไม่ ก็ถ้ามึงไม่ไปรีบกบของของจะหายจริงไงเจ๊ นี่ไง
เพื่อน พอของเจ๊ยังอยู่แต่ของกูน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ
ของกูน่าจะไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวจะด่าแน่นอน
แกปกป้องมัน
กำไรเท่ากับศูนย์
เออจะปกป้องมันทำไมมันเป็นแค่โกเลมโง่ไอ้เช
ขึ้นี่ไปสิ
ย
เออติดเลยเนี่ย
เยอะ
จะ
ทางทั่วไปแม่งไปไม่ได้ต้องไปทางน้ำไปสัตว์
น้ำมันอุ่นไอ้เนี่ยแต่อยู่ดีๆก็เร็วอยู่ดีๆก็ช้าเนี่ย
ไม่รู้อะน้ำมันหลอนๆนี้ไม่รู้แม่ง
โอ้มันแบบมีควันไม่เหลือเลย
กูแนะนำว่าให้เดินเดินเร็วกว่าน้ำเยอะเลยน้ำแค่ดูเร็วเฉยๆแต่จริงมันไม่ได้เร็วหรอก โอ้เพชรเต็มเลยผมคาวะ เฮ้ยมีชุดเกราะด้วยไอ้เฮีย ไอ้แบบมันอาจจะ
โอ้มิโล
เฮ้ยมันหาย
เดี๋ยวมันเจอให้เจอให้เจอให้
ตัวไปเลย ครับ
โล่นี่ของไอเจส ชุดนี่น่าจะของไอเจสด้วยชุดเพชรมันเนี่ย
เอาเก็บไว้ก่อน แล้วเก็บแล้วลงไปใส่กล่องข้างล่างไหม
เจ้าขาไปเนี่ยเห็นราคาที่ขาเจ๊งมาหลายรอบเลย
โอ้
เอา
MLG Bucket Go ไปหา
เออ
เดี๋ยวกลัวของไปเก็บก่อน
เออเนี่ยมีแหวนสเต็งด้วยไหมเนี่ยเอ้ยเจมีแหวนสเต็งด้วยไหม
เนี่ยของไอ้เจ๊เนี่ยแต่คอมกูมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
จะ น่าจะหายไปแล้ว
หลักๆคือเกมไม่ค้างคอมกูมันเริ่มไม่ไหวแล้วคอมกูแก่ มันร้อนเกินไปแล้วแล้วมันค้างไม่หยุดเลย
เอาเราแค่ไหนต้องหา
ไอ้เจ๊มึงยิงเลยก็ได้นะ
อ้าวมันลงไปข้างล่างมันนั่นน่ะ มันลงไปข้างล่างเพื่อน
เฮ้ยมี XP โทมด้วยโคตรแจ่มเลยรุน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 
พี่มาแล้ว
เย้ย มาแล้วโอ้ยเฮียกูแดดเองพ่อมึงอะ
อือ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 โอ้โหเฮียตีไม่เข้าตายเลย
เฮียกูจะลอง
เฮียสรุปคือเสียหมดไอ้เฮีย
มันค้างอ่ะมันปัญหาตรงที่มันแหลกๆด้วยแหละ คือตอนมากเลยเว้ย คอมกูมันไม่ไหวเว้ย มันเล่นมานานเกิน
เออ โอ้ไอ้เฮียกระเป๋า
เนี่ยอยากค้างไม่หยุดเลย
โอ้
ว่าต้อง ปลดปล่อยวะ
โอ้ยเออไม่คุ้มเลยสัตว์
มึงเคลื่อนที่ได้อยู่คนเดียวทำไมกูเคลื่อนที่ไม่ได้กูค้างมากกูแหลก
ข้าวเหยไอ้เฮีย เออแม่งหายหมดเลยสัตว์
ของแล้วของใส่กล่องให้พร้อมเลยกูค้างขอร้องละให้กูได้ออกเกมเถอะคอมกูไม่ไหวแล้ว
เออทีพีไฮเจ็ตอะเจ๊มันกลับบ้านละ
กูทีพีไปแล้วมันค้าง ค้างโคตรหนักเลยเฮีย